ลื่นตก ตำรวจเก็บหลักฐานพบคราบไวน์ คาดว่าแตงโมลื่นตกท้ายเรือระหว่างทำธุระส่วนตัว วันนี้ 25 กุมภาพันธ์ 65 พลตำรวจโทอุเทน หงส์ทอง สารวัตรเวรสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน เดินทางลงพื้นที่ในอู่จอดเรือ NBC หมู่ 3 ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เพื่อตรวจสอบและเก็บลายนิ้วมือ ภายในเรือที่ชื่อว่าโคบอลต์ ซึ่งเป็นเรือลำที่เกิดเหตุ หลังดารานักแสดงสาวแตงโม นิดาประสบอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างล่องเรือกับกลุ่มเพื่อน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเรืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีคราบไวน์หกบนเรือบางจุด เจ้าหน้าที่จึงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ด้านคนดูแลเรือให้ข้อมูลว่า ตนเห็นดาราสาวเดินทางมาลงเรือที่อู่ช่วงเย็นวานนี้ พร้อมกับกลุ่มเพื่อนและเจ้าของเรือ ก่อนขับเรือออกไปรับประทานอาหารที่ร้านริมน้ำในจังหวัดปทุมธานีแล้วขับกลับมา แต่ระหว่างขากลับ ดาราสาวเกิดปวดท้องเบา จึงเดินไปท้ายเรือ เนื่องจากห้องน้ำบนเรือเสีย โดยไม่ได้บอกกับคนขับให้เบาเรือลง ทำให้คนขับเรือขับเรือไปตามปกติ คาดว่าดาราสาวน่าจะลื่นตกจากเรือระหว่างที่กำลังจะเดินไปท้ายเรือ